สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็ขอบคุณร่างกายตัวเองนะคะ ขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม จำแต่เรื่องราวดีๆ ส่วนเรื่องไม่ดีลืมเลือนหายไป ขอบคุณหูที่รับฟังแต่เรื่องราวดีๆ ส่วนเรื่องไม่ดีลืมไป ขอบคุณจมูกที่สูดเอาแต่ออกซิเจนดีๆ ขอบคุณผิวที่ทำให้ฉันหน้าใสหน้าเด็ก ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังหายใจอยู่ ขอบคุณเส้นเลือดทุกเส้นเลือดที่แข็งแรงอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณขาทั้งสองข้างที่ทำให้ฉันได้ไปทุกพื้นที่ที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ขอบคุณเธอมากๆนะ ฉันรักเธอนะ รักเราด้วยนะ ฉันรักตัวฉันเองมาก พอขอบคุณตัวเองเสร็จแล้วให้ได้ 17 อย่างนะคะ ขอบคุณมือของฉัน ฉันรักเธอนะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จได้ง่ายสบายๆ มือของฉันหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทอง ที่เหลือก็ขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะ ขอบคุณที่นอน ขอบคุณบ้าน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็โปรแกรมตัวเอง นิด เธอรู้หรือเปล่า ไม่ว่าเธอจะขายอะไรก็ขายดี นิด เธอรู้หรือเปล่า ยิ่งเธอสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากมายเท่าไหร่ เธอยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น นิด เธอรู้หรือเปล่า นับวันเธอมีแต่คนตกหลุมรักเธอ เราใส่โปรแกรมเรื่องราวดีให้กับตัวเอง ฉันคือผู้หญิงที่โชคดี ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ฉันสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ ฉันยิ้มเก่ง ฉันกายของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเนรมิตเงินได้ ฉันเสกเงินได้ ฉันมั่นใจ คนอื่นรวยได้ ฉันรวยได้ คนอื่นทำได้ ฉันทำได้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันเป็นคนซื่อสัตย์และจริงใจ ต่อตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอ ยิ่งเราตอกย้ำความรู้สึกดีๆ คำพูดดีๆ ให้กับจิตใต้สำนึกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิด ก็จะทำให้ชีวิตเรามีแต่ความสุขค่ะ มันมีความสุขจากข้างในใจ วันไหนที่เราไม่ขอบคุณร่างกาย มันรู้สึกว่าร่างกายเราไม่กระปรี้กระเปร่าจากตัวเองนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าเราหากินอาหารเสริมอะไรได้ เพื่อมาดูแลร่างกายเราได้ก็ลองกินดูค่ะ เพื่อทำให้เราสุขภาพครบได้รับอาหาร จริงๆ ร่างกายคนเราเนี่ย นอกจากการที่ต้องออกกำลังกายทุกวันแล้วครึ่งชั่วโมง นั่งสมาธิ แล้วยังต้องหาอาหารเสริม ทำไมต้องหาอาหารเสริมเพื่อมาดูแลตัวเอง เพราะว่าบางทีเรากินอาหารไม่ครบห้าหมู่อะค่ะ มันก็เลยทำให้ร่างกายเราแบบไม่กระปรี้กระเปร่าอะ ลองหาดูนะคะ สวัสดี แต่พี่นิดก็ในแบรนด์พี่นิดขายก็มีอาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยให้สุขภาพดีก็มีเหมือนกันค่ะนะคะ กล่องหนึ่งก็หลักพันขึ้น หรือกินดีท็อกซ์นะคะ ที่แม่นิดขายก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ขับของเสียนะคะ ออกจากร่างกาย สุขภาพคุณก็จะดีขึ้นค่ะ